Grand Seiko เรือนที่ 9 ของเฮตี้ที่สามารถซื้อแบทแมนจูบิลี่ได้จะเป็นแบบไหนไปดูกันครับ และนี่คือรายการ เจียบครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยู
โอ้โห
โอ้
วันนี้แบบ
วันนี้
นี่วันนี้ดูใส่เสื้อแบบมารับความเป็นญี่ปุ่น
ชอบเสื้อตัวนี้มากเลยล่ะ นี่ผมก็ชอบมากนะตัวเนี้ยไม่รู้กี่คลิปแล้ว
ไม่รู้
วันเดียวอัดหลายคลิปเลย
เฮียวันนี้ผมอัดไป3นะเฮียตาลอยเนี่ย
นะครับ <laughs> สามขวดอ่ะ
3คลิป
โอเคนะครับ
นะวันนี้ครับมาถึงคราวของนาฬิกาที่เรียกว่าเป็นเมนหลักของเราเลย
ก็ เป็น คือเป็นรายการที่ยังมีเรื่องราวที่เราให้เราทำอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควร
เป็นคุณค่าเชิงการเก็บสะสม
ใช่ครับใช่
ที่เรากำลังจะมานำเสนอเรื่อยๆในช่วงนี้
ครับผม
ครับผม
ร้องไงไฟแรง
นี่คือเป็น UHereHere Original อีกแล้ว
original อยู่แล้ว
ทำงานหาเงินเอง
แล้วก็ใช้
ซื้อเอง
เงินไม่ต้องแคร์ใคร
ซื้อเองรีวิวเอง
นะฮะใช่
อีกแล้วครับผมนี่
เต็มเต็มครับเต็มเต็ม
วันนี้มีอะไรมาให้ผมดู
วันนี้ผมนำเสนอนาฬิกา Grand Seiko
Grand Seiko
วันนี้นะครับก็คือคุณยูอย่างที่ทราบว่าตอนนี้ผมเริ่มมาศึกษา Grand Seiko
อ้าวโหลึกมาก
เรือนที่ผมจะมา unbox วันนี้ที่แพงที่สุดของ Grand Seiko ที่ผมซื้อ
โอ
เป็นราคาสูงสุดแล้วกันไม่อยากใช้คำว่าแพงแล้ว
ประมาณเท่าไหร่ครับเดือนนี้
ราคาสูงที่สุด ราคาก็อยู่ประมาณอาสูสีกับแบทแมน
โห
อาสูสีกับแบทแมนสายจูบิลี่
ซื้อฮักได้ซื้อฮักได้เลยวะเนี่ย
คือเอาง่ายว่าสูสีก็ประมาณ GMT ของ Rolex ครับ
โอ้โห
นะคะ
เดือดดานเดือดดาน
ก็ 44XX นะครับ 4XX
400,000 400,000
4XX ก็เป็นนาฬิการุ่นหนึ่งเลยนะครับที่ผลิตมาเมื่อปี ที่แล้ว
2019
2019 นะครับ
อันนี้เป็นทำไมมันแพงมัน limited ยังไงปะเนี่ย
หรือมี limited
limited เหรอ
คือ Grand Seiko จริง limited หลายรุ่นนะ
โอ้
<laughs> จะมีคนแซวว่าเอ้ยทำไม limited เยอะจัง
เรือนนี้คือ
Grand Seiko Godzilla
Grand Seiko Godzilla
ครับใช่ SBGA
โว้ นี่คือเป็น
405G
Grand Seiko ที่มีความเป็นญี่ปุ่นอย่างแท้จริง
อย่างแท้จริงเลย เรียกว่าเป็นตัวแทนของ
นี่
culture ญี่ปุ่นที่แบบทั้งตัว Godzilla เองและทั้งตัวไซโก้เอง
นี่คือหยิบ King of Watch ของญี่ปุ่นมาชนกับ
ใช่
King of Monster
มันเป็นปีที่แบบว่าบังเอิญเลยว่า ตัว Godzilla เนี่ยเขาฉลองครบ 65 ปี
อ๋อ
นะครับ ของหนังเรื่องใหญ่ที่เขา
ไอ้นี่
ทำสู่ชาวโลก
ชิน godzilla
นะครับ
ตัวล่าสุดของเขา
ชิน godzilla นี่เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดที่เป็น Movie of the Year
ใช่ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็อย่างผู้กำกับเรื่องชิน godzilla ภาคไอ้ที่ดังๆเนี่ยก็มีส่วนในการทำผลงานชิ้นนี้เหมือนกันนะ
ว้าว
นะครับ
แล้วเลยออกมาเป็น King of Watch ของญี่ปุ่นออกมา
ใช่ครับคือแล้วก็ Grand Seiko เนี่ยมันเป็นช่วงครบ 20 ปีของเครื่อง Spring Drive ด้วย
โอ้โห
มันบังเอิญ65 godzilla 20 ยิงได้
ย มันแบบบังเอิญเลยขนาดนั้น
มาชั่ว
อยากเห็นแล้วขอดูหน่อย
ดูกันเลยครับนะครับก็ผมสั่งเรือนนี้มาจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยไม่มีขายแล้ว
มีสองกล่องด้วยกัน
อันนี้พิเศษหน่อยมาทีหนึ่ง2กล่องเลย นะครับอันนี้คือกล่องเลย
ไหนขอดูกล่องนาฬิกาหน่อย
อันนี้คือนาฬิกา ดูกล่องก่อนนี่
ตัวกล่องมันมีความพิเศษอะไรไหมเฮีย
มีความพิเศษเลยคือ Grand Seiko ทุกรุ่นคุณก็จะเห็นเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
เป็นปลอกสีขาวแล้วข้างในก็มีกล่องสีน้ำเงินเข้ม
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
แกะให้ดูแต่ความพิเศษของรุ่นนี้มันอยู่ที่ว่า
อยู่ที่ว่า
เคยเห็นไหมเคยเห็นลัง godzilla ไหม
รัง godzilla เลยเหรอ
ปกติแกรนด์ไซโก้เนี่ย นะครับกล่องสีน้ำเงินนี่มาดำเข้มนะ
อืม อ่า
แล้วก็ เปิดมาต้องเป็นกระดาษสาแต่อันนี้เป็น
เชี่ย
ผมไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไร
แหตกปลา
คือบังเอิญเอาจริงๆนะผมเป็นคนหนึ่งเลยที่ไม่เคยดูเรื่อง
โทษ
godzilla เลย
ไม่คือไอตัวชิน godzilla texture มันจะแบบมันจะยุบยุบหยุยๆแบบนี้มันจะมีตะขัดตะคาย
เป็นแนวเนี้ยแน วไคจูแนวปีศาจ monster
เออเอาจับให้จับให้นี่ห่อข้าวของคุณแม่ไอ้เฮียมันก็ซิล่าไปแล้ว
ฟาบ ดึงออกมานะครับ ก็คงไม่มีอะไรเพราะว่านาฬิกาอยู่อีกกล่องหนึ่งแต่ดูความละเอียดของงานนะครับ
เฮ้ย65 ปี godzilla
godzilla 65 ปีนะทำเป็นวัสดุเป็นเหมือนเป็นตัวอะคริลิกเป็น
เชี่ย
ใสอะเคลือบทับกับลายที่เขียนว่า
อ่าอ่า
godzilla
อ่า
65 ปี
อ่า
นะครับแล้วก็ที่เห็นตรงนี้สีครับแดงครับ
โห
เพราะความร้อนแรงไฟของ godzilla
อืม
ดูผ้านี้ก็ไม่มีนาฬิการุ่นอื่นไม่มีผ้านี้นะครับดู พางมีโลโก้
เชี่ย
นี่ godzilla อยู่ตรงนี้ซึ่งโลโก้นี้เองครับจะเป็นโลโก้ที่สลักอยู่ตรง
อยู่ตรงไอ้ godzilla ใช่ไหม
อยู่ตรงด้านหลังของนาฬิกามาดู
ว้าว
นะครับส่วนที่เหลือก็เหมือนกัน
เหมือนกันเชี่ยตรงนี้โคตรดีเลย
เสร็จแล้ว ดูกล่องเสร็จแล้ว แล้วก็
ปิดปิดปิดไม่เอาดูนาฬิกาดีกว่า
ไปดูของจริงนาฬิกาเอากล่องมาใส่ก่อน
ใส่เท่าไหร่อ่ะ
ส่วนคู่มือก็
เดิมๆไม่มีอะไรเปลี่ยนฮะ
เดิมๆนะครับเดิมๆเดิมๆ
เวลาอย่าไปสนใจดู
นะครับ
อยากเห็นนาฬิกาแล้วอยากเห็นนาฬิกาคือ เรื่องนี้คือพอเขานำเข้ามาเนี่ยเขาจะแยกตัวนาฬิกากับตัวกล่องมาใช่ไหม
ครับคือก็ผมได้มาอย่างนี้เลยคือค่อนข้าง special นิดนึงแล้วก็
โอเค เบามากเลยนะ
มันเป็นความ จริงๆอย่างคนที่เล่น Grand Seiko บางคนเนี่ยก็ชอบในตัวความเป็นเครื่อง spring drive นะครับ
อ่า
แล้วก็เป็นชอบ เรียกว่ารุ่นไอรหัสรุ่น SBGA เนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาสปอร์ตรุ่นหนึ่งนะกันของ
อ่า
Grand Seiko นี่ครับเปิดกล่องมาก็จะเจอกับนาฬิกาใส่อยู่ในซอง
อือหื
มีฟองน้ำบุมาอย่างดีเอาออกครับเอาออกนี่ครับตัวี่เรือนสปอร์ต
ออ่าเอา เช ย โคตรงาม
ผมเทียบให้ดูกับ Rolex ก็ได้ Rolex นะครับหน้า40 มิลเนี่ยขนาดจะประมาณนี้
ให้มันมิวเกาส์นี่หว่า
อันนี้เป็น Milgauss นะครับ Milgauss เทียบกันกับ
โอ้โหหน้าปัดใหญ่เบิ้ม
ครับคือใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่าตัว Rolex Sport ทั่วไปนะครับแล้วก็
โหขอจับดูหน่อย เฮ้ยไทเทเนียมเหรอ
ไทเทเนียมครับ
โอ้โหเบาหยอง
เห็นใหญ่หนาๆเตอะๆอย่างนี้แต่ไม่ได้หนักอย่างที่คุณคิดนะครับ
โอ้โหเบาหยองเบาหยอง โอ
มาดูกันในรายละเอียดของแต่ละอันเนี่ยผมอธิบายให้ฟังสั้น
้ เชี่ยโคตรงามอ่ะถือ
ๆก็ เอาอย่าง Grand Seiko เองนะครับก็ ผมคนอื่นให้ดูด้านหน้าผมให้ดูด้านหลังก่อน
โห
ด้านหลังเนี่ยคุณจะเห็นเป็นสีดำเป็นการเคลือบเขาเรียกว่า metalize ผมก็ไม่รู้ใช้วัสดุอะไรนะในการ
อ่า
เคลือบลงไปบน sapphire ด้านหลังคือเป็นรูป godzilla
เหมือนที่เห็นใน
ในฉากที่
ผ้าเลย
ในหนังเนี่ยจะอยู่ในหนังตอนหนึ่งของ
ขอดูหน่อย
godzilla คือฉากที่ godzilla ถล่มย่านกินซ่ากลางเมืองญี่ปุ่นซึ่งถือว่าเป็นความเจริญนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
มีห้างสรรพสินค้าครึ่งหนึ่งแต่ห้างชื่ออะไรช่างมันแต่มันมีหอนาฬิกาอยู่และหอนาฬิกามันเป็นหอนาฬิกาไซโก้ซึ่งอันนี้มันอยู่ในฉากในหนังจริงๆนะ
อืม โอ้โห ใช่ใช่มีจำได้
มันเป็นหอนาฬิกาไซโก้จริงๆนะครับซึ่งเขาก็ไม่คิดหรอกว่าอีก65ปีให้ท้ายมาเนี่ยมันจะแบบ เห็นไหมต้องมา
เป็นฉากที่คลาสสิกขนาดนี้
ไซโก้กับ godzilla จะมารวมกันอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหสวยจริงๆอีกอันนึงเอกลักษณ์นึงคือที่ชอบคือสาย
นะครับ สายทำจากหนังปลาฉลามนะครับ
เหรอโอ้โห
ใช่ครับ เป็นสายปลาฉลามแล้วก็หนังปลาฉลามตกแต่งให้ด้วยโทนสีแดงดำให้มันเหมือน
ดำแดงเหมือนกับตัวผิวชินก็อดซิลล่าอุ้ย
ก็เหมือนผิวชิน godzilla เลยนะครับแล้วก็ส่วนจากที่คุณยูพูดไปแล้วนี่คุณยูนี่เก่งนะแค่แตะรู้เลยว่าไทเทเนียมนะครับ
เบาหย่องเลย
แล้วก็เป็นไทเทเนียม น่าจะเป็นเกรดไฟผมจำไม่ได้เป็นแข็งแรงเป็นอลลอยนะครับ
แล้วก็มีการขัดชาลสึเหมือนเดิม
แน่นอนเทคนิคการขัดซารุสึตัวเคสเนี่ยเป็นเคสที่แบบว่ามีเหลี่ยมมุมอะครับ เนี่ยกี่เหลี่ยมผมจำไม่ได้แล้วนะครับหลายเหลี่ยม
มันดูบึกบึนกว่า Grand Seiko ทั่วไปเนาะ
ครับแล้วก็ตัวหลักหน่วยเวลา
อ่า
นะครับก็เปรียบเสมือนเขี้ยวของ godzilla
โหเยสแค่คือเป็นเขี้ยวแหลมๆมาเลย
ครับหน้าปัดเป็นสีแดงเป็นเหมือนคล้าย
อ่า อ่า
sun ray เป็นแดงดำเขาบอกมันคือแบบไอตัวอะตอนอะไรนะ
กำลังจะปล่อยพลัง
พ่นไฟอ่ะ
ปล่อยพลังของตัวนี้จะเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
เฮีย
godzilla เนี่ยปล่อยพลังแบบนี้
โคตรงาม
แล้วก็แน่นอนมาในตัวเครื่อง Spring Drive
อ่า
ความแม่นยำไม่ต้องพูดถึงนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะของ godzilla ที่มีเคลือบสารเรืองแสงที่เข็มอะ เนอะใช่ไหม
เอ้านี่คือ
แกน
ในที่มันมองเห็นแล้วไม่ต้องรอแสงมาแวบๆเงา
ใช่ในที่มือมองเห็นแต่พอดีอันนี้เป็นนาฬิกาใหม่มากยังไม่ได้รับแสงมาก่อนมันก็จะมองไม่เห็น
เป็นสีอะไรครับสีเขียว
เป็นสีเขียวมีไบรท์นะครับผม
อือหือ
ก็ตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะสามารถบอกวันที่ได้
อืม
นะครับเป็นเครื่อง Spring Drive นะครับดีไซน์จริงๆแล้วตัวความโค้งถ้ามาให้มองด้านข้างจะเห็นว่าถึงมันจะใหญ่แต่เขาดีไซน์ให้มันโค้งเขาบอกเขาดีไซน์ตั้งใจให้มันเหมือนอุ้งมือของสิงโตซึ่งเป็นแบรนด์ของ
อืม
Grand Seiko นะแต่ในขณะเดียวกันมันก็จะเปรียบเสมือนอุ้งมือของ
โอ้โห
godzilla เองก็อาจจะได้เหมือนกัน
โอ้โหสวยจริง
นะครับ จุดเด่นของนาฬิการุ่นนี้แน่นอนในความสวยงามคือต้องไม่เห็นตัวจริงแต่บังเอิญเนี้ยรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ผมอาจจะตัดสินใจซื้อมาเก็บ
ไม่ใส่เหรอ
สักพักหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใส่เพราะตอนเนี้ย2 เดือนเนี่ยซื้อมา9 เรือนแล้วนะครับ Grand Seiko
<laughs> อาทิตย์ละเรือน
ใส่ไม่ทันเพราะฉะนั้นเดี๋ยว้กูขอเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวอาจจะถึงวันดีคืนดีผมค่อยมาใส่นะครับ
โอ นี่เป็นเรือนที่แพงที่สุดที่ซื้อมาเลยใช่ไหม
เรือนนี้เป็นเรือนที่ราคาสูงที่สุดแต่เป็นเรือนที่ผมคิดว่าผมภูมิใจที่สุดเพราะว่ากว่าจะได้มาไม่ง่ายนะครับคุณยู
มันคือ นิยามว่ามันคือนาฬิกาที่ คงความเป็นญี่ปุ่นไว้เยอะ
คือมันถ่ายทอด
ที่สุดเรือนหนึ่งเลยนะ
ความภูมิใจของคนญี่ปุ่นอยู่ในตรงนี้เยอะเหมือนกันแล้วก็ผมจะบอกว่าจริงๆแล้ว
ใช่
Grand Seiko แน่นอนมันไม่ได้เหมือนนาฬิการุ่น top hit ที่แบบซื้อแล้วรอราคาขึ้นขึ้นขึ้น
ใช่ใช่
ต้องยอมรับว่า Grand Seiko มันเป็นของสายนักสะสม นะครับคือแน่นอนซื้อมาถ้าใส่แล้วราคาก็ลงแน่นอนล่ะ
อืม
โอกาสที่มันจะขึ้นมันมีแต่มันก็ไม่ได้ง่ายแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่โอเค
อ่า
เขาบอกว่า limited ก็จริงผลิตมากี่เรือนนะดูหน่อยสิ650เรือน
ไม่เยอะนะ
650คนทั่วโลกนะครับ
น้อยนะ
เมืองไทยเนี่ยเข้ามาไม่กี่เรือนเองนะ
คือจริงๆสำหรับแฟน godzilla ทั่วโลกที่เยอะมากๆอันนี้ผลิตมาแค่650เรือนถือว่าน้อยมาก
ใช่และนี่เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เขาขายเนี่ยคนที่ซื้อไม่ใช่แฟนนาฬิกาก็มี คือคนไม่ได้สนใจนาฬิกาเลยแต่เป็นแฟน
อ่า
godzilla อย่างที่คุณพูด
เป็นแฟน godzilla ที่มีเงิน
ก็มาซื้อ
อืม
นะครับแล้วก็เป็นรุ่นหนึ่งที่เห็นได้ชัดว่าราคาขึ้น แม้กระทั่ง
แน่นอน
used ไม่เชื่อเราเนี่ยลองเข้าเว็บไซต์นาฬิกาฝรั่งแล้วไป search ไอ้ Grand Seiko Godzilla แล้วดูราคาเอาตอนเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
12,000 US ดอลลาร์
ประมาณ300,000กว่าบาท
เราไปดูตอนนี้ดู
อือหือ
นะครับราคาเนี่ยขึ้นไปถึงประมาณ4มันก็ไม่ได้ขึ้นเยอะหรอกแต่มันก็ปีเดียวนะ
อืมเฮ้ยแต่สวย
แล้วก็เป็นรุ่นที่หายากในเมืองไทยไม่มีแล้ว
ช็อปไทยหมดแล้ว
แต่ผมหามาได้ฮู้สุดยอด้
เอ ย
ง่ายขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ช่วยในเรื่องนี้นะครับนะก็
อ่ะขอบคุณครับ
เป็นความภูมิใจจริงๆเรือนนี้นี่ตอนส่งมานี่ไม่สนเลยภาษีเท่าไหร่อ่ะคือขอให้ได้ของผมก็เอาหมด
สวยจริง คือมันเป็นนาฬิกาอย่างที่บอกคือชอบที่มันแบบคงความเป็นแบบ
คือเอางี้เล่าให้ฟัง
ญี่ปุ่นสุดๆแล้วอ่ะอ่า
ว่าผมได้มาเนี่ย วินาทีเนี้ยรู้ไหมครับคุณวุฒิตากล้องรู้ไหมว่าวินาทีที่ผมต้องการเรือนเนี้ย
อ่า
ผมเช็คกับทางไซโก้เนี่ย
อ่า
เขาก็แจ้งผมว่า ใน shop อย่างเป็นทางการของไซโก้ทั่วโลกนะเหลืออยู่3เรือน
สามเรือน
แล้วก็มีตัวเลขมาให้ผมเลือกผมก็เลือกตัวเลข247มันคืออะไรครับ
ทำไมต้อง247อ่ะ
24 ชั่วโมงแล้วก็7 วัน ที่ผมจะใส่เรือนนี้เท่ไหม
โอ้โห มีที่มา
มันกูจะใส่ตลอดเวลา
ใส่ไปล้างตูดลูกไง godzilla
เอาจริงๆนะผมใส่พวก GMT แบบเรือนละ 650,000
อ่า อ่า
มาล้างตูดลูกแล้วผมก็ชินนะแต่ผมทำใจไม่ได้ถ้าผมจะใส่
อ่า
godzilla ไปล้างตูดลูกนะ
โหแต่มันสวยจริง
ใช่ไหม คืออาจจะเป็นเพราะมันเป็นสายหนังเลยอาจจะไปใส่โดนน้ำอะไรผมก็
เออว่ะ
คือ เรือนเนี้ยใส่แน่ ก็แต่ขอรอเลิกงามยามดีนิดนึงเหลืออยู่3เรือนอ่ะ3เรือนนั่นคือเป็นของผมแล้วหนึ่งนะตอนนี้เหลือ2น่าจะ
โอ้โหนั่นคือทั้งโลกอยู่กับ dealer แค่สองเรือนที่ยังขายไม่หมด
ครับแต่ยังดูกับ collector ก็อย่างที่บอก650 คนทั่วโลกนะครับ
อ่า โหนั่นก็เริ่มน้อยมากแล้วนะ
ก็ แต่ผมไม่ประกาศดูในเว็บขายนาฬิกาเนี่ยเขาไม่ขายกันแต่มีเหมือนกันคนที่ขาย
อืม
used ซึ่งราคาเขาตั้ง ราคาที่เขาขายใน used อะแพงกว่าที่ผมซื้อของใหม่จากชาววันนี้อีก
รอ400,000กว่าเลยเหรอ
แม่งตั้งราคาเวอร์ที่หายเลยผมก็แบบอะไรของมึงวะเนี่ย
โหแต่สวยจริง
นะครับ ก็เป็นเรียกว่าไม่กี่เรือนละกันที่ผมเห็นใน Grand Seiko ว่าราคามันเหมือนอย่างพวกเล่นโรเล็กอะนะครับ
มันมีคุณค่าในแง่ของการสะสมแล้วก็ในแง่ของแฟนของ
การสะสม
Godzilla เข้ามา ผมมองว่าเป็นแบบนั้นแล้วความ
ใช่ครับ
limited ที่บวกกับเดิมๆ limited อยู่แล้วบวกความเป็น limited Godzilla ที่มันค่อนข้างจะ mass กว่ามันทำให้แบบมูลค่าความต้องการอาจจะมากขึ้นเรื่อยในอนาคต
ผมก็เชื่อแต่ว่าที่ผมอ่านในเว็บฝรั่งอันนึงเขาก็บอกว่าถึงมันจะผลิตมา650เรือนก็จริงนะ
อืม
แต่เหมือนเขาไม่ใช้คำว่า limited edition นะ
อืม
ผมไม่รู้ว่าแอบคิดลึกๆว่าอนาคตจะทำอีกหรือเปล่าหรือว่า
ไม่มั้งมันก็เต็มจำนวนไงอ่า
ก็คงไม่ง่ายแล้วเนาะ แล้วก็เป็นตำนาน
คงอาจจะเป็นรุ่นอื่นแทน
คือ Grand Seiko เนี่ย limited เขาก็ limited จริงๆนะก็ไม่มีแล้วไม่มีเลยนะ ผมซื้อมา9เรือนเนี่ยมี limited อยู่ จำไม่ได้ว่า4หรือ5เรือนอะ
อืมแต่ว่าในอนาคตเนี่ยผมว่ามีอนาคตแน่นอน
เดี๋ยว เรือนนี้ผมมั่นใจมากๆคือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นสาย invest ด้วยนะ
อ่าแต่มันอาจจะไม่หวือหวาขนาดนั้นหรอกมันแต่มันโอเคแหละ
ซื้อไปเถอะ แต่ว่าอย่างที่บอกอย่างพวกที่เป็นสาวกอะ
อ่า
ใช่ป่ะ
ผมเห็นผมไม่ชอบเลย
มันก็
สวยอ่ะ
ต้องลองนี่หนังพวกคุณปะเนี่ย ไม่ใช่เด็กเหี้ยหนังฉลามไม่ใช่หนัง
ชอบหนังกับไอ้นี่กับไอ้ตัวตรงกลางอ่ะเขาเรียกว่าไงนะ
วัว หน้าปัดมันน่ะเหรอ
เออกันหน้าปัดอะสวยแดงแม่งแดงแบบ สวยดิ
ใส่ไปคนต้องทักอะ
เฮ้ยจริง
ทักจริงทักจริง
นะ
โอเคก็นี่ก็คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของ Grand Seiko
โอ้โหขอเรียกมันว่านาฬิกาที่มีความเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ญี่ปุ่นอยู่เนี่ย
เรียกว่า ใช่สำหรับผมผมอาจจะยกให้มันเป็นนาฬิกา of the year สำหรับผมในปีนี้เลยก็ตามที่ผมหามาได้
โอ้โหเอ้ยแต่มันสวยจริงผมชอบเลย
เพราะว่าอะไรเพราะอย่างที่บอกมันเป็นนาฬิกาที่ มีเงินมันก็หาไม่ได้
ใช่เพราะว่ามันเป็นสายแบบ
ใช่ไหมครับ
collector deep ๆอะคนจะปล่อยมันก็ต้องแบบจริงๆอะถึงยอมปล่อยอะ
แต่มันต้องเหมือนบุญพาวาสนาส่งทำให้ผมแบบได้เรื่องนี้มาด้วยก็ขอบคุณจริงๆเลยสำหรับผู้ใหญ่
อืมนะ ถ้าจะดีกว่านี้นะถ้าได้ใส่เรือนนี้ไปญี่ปุ่นด้วยนะ
ใส่ไปดูโรงงานใช่ไหมโอ้โห
เออโห ย
ก็หวังจะได้มีโอกาสอย่างนั้นเร็วๆนี้
<laughs>
<laughs> นะครับ
สุดยอดจริงสุดยอดจริงโหวันนี้ happy มาก
ฝากไว้นะครับว่าสำหรับสายสะสม
อ่า
แอบมีสายไอ้พวกสายลงทุนนิดๆนิดๆถ้าคุณอยากจะซื้อ
อ่าอ่าอ่า
Grand Seiko รุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่งที่ ไม่แพงเกินไป
อ่า
แล้วก็ไม่ถูกแน่นอน
ครับผม
นะครับ
คือแบบใครอยากหาความแปลกใหม่ก็ไปลองดูครับกับ Grand Seiko Godzilla ถ้าตอนคลิปนี้ปล่อยไปแล้วยังหาได้ก็ถือว่าโชคดี
ก็
2 เรือน
ไม่รู้จะรีวิวทำไมนะเพราะพวกคุณก็หาซื้อในประเทศไทยไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ก็ลองไปเที่ยวหาดูตามหลายๆประเทศอาจจะมีหรือว่า
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริง อ่ะเผื่อใครได้แล้วกันนะโอ้แต่สวยจริงๆชอบมากก็วันนี้
collector เขาขายอยู่ ครับ
happy มากก็คิดเห็นยังไงกับเรือนนี้ครับเป็นแฟน godzilla ดูแล้วรู้สึกยังไงเป็นแฟนเก็บนาฬิกาดูแล้วรู้สึกยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะก็ฝากคอมเมนต์กันไว้
ได้ ก่อนกลับเนี่ยสาย collector บอกเลยนะเรือนนี้ผมรักมากผมไม่ขายนะ
เฮ้ย
ถ้าราคามันไม่ได้มากพอนะ
เงินมาผ้าหลุด
โอเคครับผม
<laughs> นะวันนี้ก็ประมาณนี้ครับโหสุดยอดมากขอบคุณทุกคนนะฮะที่คอยติดตามเดี๋ยวคลิปหน้าครับเราจะเอานาฬิกาหรือว่าแกดเจิตอะไรต่างๆมารีวิวให้ดูอีกก็ฝากติดตามไว้ด้วยโอเค
ครับ ฝากด้วยนะคร
วันันี้ไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ